เติบโตถูกเลี้ยงดูในวังหลวง รักแท้แพ้คนธรรมดา ชีวิตมี้ พิศมัย รักแรกยอมเป็นหม้ายตอบแทนใจใครไม่ได้อีก เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเธอกันอย่างดีแน่นอน สำหรับนักแสดงหญิงรุ่นใหญ่อย่างพิศมัย วิไลศักดิ์ เธอได้เป็นนักแสดงชาวไทยและเป็นครูสอนศิลปะการแสดง เจ้าของฉายา มีผลงานแสดงภาพยนตร์ประมาณ 300 เรื่อง พิศมัย วิไลศักดิ์ ก็ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ประจำปีพุทธศักราช 2553 พิศมัย วิไลศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2482 เกิดที่สุเหร่าย่านบางลำพู กรุงเทพมหานคร บิดาชื่อนายหงวนวิไลศักดิ์ อาชีพพ่อค้า มารดาชื่อนางปุยวิไลศักดิ์ กำพร้าตั้งแต่เด็ก ได้รับการเลี้ยงดูในวังหลวงโดยครูจำเรียงพุทธประดับ ศิลปินแห่งชาติ ระหว่างปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2498 พิศมัยจบการศึกษาจากโรงเรียนบำรุงวิทยา และวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร และต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในวงการมาหลายปี สำหรับพิศมัย วิไลศักดิ์นั่นเองค่ะ พิศมัยเริ่มแสดงละครเรื่องราชาธิราช ขณะนั้นอายุ 10 ปี แสดงเป็นตัวทหารยืนเสาธรรมดาที่โรงละครเก่าติดกับกำแพงมหาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาได้เป็นดาราประจำโรงเรียนนาฏศิลป์ พิศมัยได้แสดงเป็นนางเอกละครเรื่องแว่นแก้ว ในขุนช้างขุนแผน ตอนพายเพชรพายบัวออกศึก ในปีต่อมาได้แสดงเป็นพระเอกโดยแสดงเป็นพระสังตอนหาปลา หลังจากนั้นเริ่มมีชื่อในการรำฉุยฉายพราหมณ์ เป็นที่ขึ้นชื่อ พิศมัย วิไลศักดิ์แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกโดยการชักนำของนักเขียนชื่อดัง ครูศักดิ์เกษมหุตาคม อิงออน เมื่อพุทธศักราช 2501 เป็นนางเอกเรื่องการะเกด คู่กับลือชัยนฤนาถและชนะศรีอุบล เป็นที่รู้จักจากฉากรำฉุยฉายในเรื่อง ภาพยนตร์ฉายติดต่อกันประมาณ 2 เดือน ทำรายได้มากกว่า 2 ล้าน นับเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเฟื่องฟู และได้แสดงภาพยนตร์ต่อมาอีกประมาณ 300 เรื่อง ได้แสดงทุกบทบาทและทุกเรื่องที่แสดงได้รับความนิยมจากผู้ชม จนเชิดทรงศรีตั้งฉายาให้ว่าดาราตังล้าน ผลงานที่มีชื่อเสียงได้แก่เรื่อง สองฝั่งฟ้า ดัชนีนาง จำเลยรัก ดวงตาสวรรค์ โนรา ในจำนวนหลายเรื่องพิศมัยได้ใช้ความสามารถพิเศษในการรำไทย รับบทรำในเรื่องด้วย เช่น โนรา เมขลา สีดา หนึ่งนุช ค่าของคน สักขีแม่ปิง ในปีพุทธศักราช 2504 ได้ขับร้องเพลง หนาวตัก เป็นเพลงประกอบในภาพยนตร์เรื่อง ดัชนีนาง ประพันธ์คำร้องโดยครูสมานกาญจนพลิน และครูศักดิ์เกษมหุตาคมอิงออน ต่อมาได้แสดงอีกกว่า 200 เรื่อง ระยะหลัง พิศมัย วิไลศักดิ์หันมารับงานแสดงละคร และเป็นครูสอนศิลปะการแสดงให้กับนักแสดงรุ่นหลัง และได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ประจำปีพุทธศักราช 2553 พิศมัย วิไลศักดิ์ สมรสกับผู้กำกับภาพยนตร์ สุพรรณพรามพันธ์ และไม่มีลูกด้วยกัน